ฉันกับพ่อบ้านเนี่ยไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกัน
เลิกเสแสร้งได้ละอยู่ด้วยกันนานขนาดเนี้ย ทุกคนเขาดูกันออกว่าเธอเป็นคนยังไง
มีแต่คำโกหกไต่เต้าหวังสูงเธอนี่มันทุเรศชั้นต่ำจริงๆ
ใครกันแน่ให้ไต่เต้าหวังสูงเลียแข้งเลียขายลูกหมายายคุณหนูจอมปลอม
เธอว่าใครเป็นคุณหนูจอมปลอม
กล้าใส่ร้ายคุณหนูเหรอไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อแล้วใช่ไหม
แกเชื่อไหม วันนี้เนี่ยฉันจะทำให้แก กับยายคุณหนูจอมปลอมเนี่ยต้องออกไปจากที่นี่
คุณหนูครับรีบโทรหาท่านประธานให้จัดการมาเลยครับ
เอาสิ โทรไปฟ้องคุณพ่อสิ
คุณหนูครับรีบโทรหาคุณพ่อเลยครับ
ได้ ฉันจะโทรเดี๋ยวนี้แหละ
พ่อ พ่อมาได้ยังไงคะ
ถ้าพ่อไม่มาวันนี้ พ่อก็ไม่รู้ว่าคนในบริษัทเนี่ยกี่คนที่รังแกลูก
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณพ่อหนูจัดการเองได้ค่ะ
ว้าย พ่อเธอเป็นพนักงานทำความสะอาดเหรอเกศกมล จะรีบไปไหนละเกศกมล ถ้าเธอถูกไล่ออกแล้วเนี่ยเธอก็รับช่วงงานต่อจากพ่อเธอเลยสิ
ฉันก็อยากจะให้เกศกมลรับช่วงงานทั้งหมดต่อจากฉันนะสิ
ท่านประธาน
คลิกลิงก์ด้านล่างรับชมเต็มเรื่อง